รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ครูสร้อยทองประภัย ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน กศน.อำเภอ2 พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูจะพาพวกเรามาเรียนรู้รายวิชาทักษะการเรียนรู้ระดับประถมศึกษา บทที่ 5 การวิจัยอย่างง่าย เรื่องทำวิจัยอย่างไร ในเรื่องนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องขั้นตอนการทำวิจัยที่มาของคำถามการวิจัยและวิธีการหาคำตอบที่ต้องการรู้อย่างไร เรามาเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องการวิจัยอย่างไร เรามาทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันก่อนดีไหมคะ แบบทดสอบ มีจำนวน 5 ข้อ มี 4 ตัวเลือก ให้นักศึกษาเลือกคำตอบที่ถูกที่สุดเพียงข้อเดียว แบบทดสอบก่อนเรียน ข้อที่ 1 ข้อใดเป็นขั้นตอนในการทำงานวิจัย ข้อใดเป็นขั้นตอนในการทำงานวิจัย กไก่ วิธีดำเนินการวิจัย ชื่อเรื่องวิจัย ชื่อผู้วิจัย เหตุผลที่ทำวิจัย ผลการวิจัย ขอไข่ เหตุผลที่ทำวิจัย วิธีดำเนินการวิจัย เหตุผลที่ทำวิจัย ผลการวิจัย ชื่อผู้วิจัย คอควาย ชื่อผู้วิจัย ชื่อเรื่องวิจัย วิธีดำเนินการวิจัย เหตุผลที่ทำวิจัย ผลการวิจัย งองู ชื่อเรื่องวิจัย ชื่อผู้วิจัย เหตุผลที่ทำวิจัย วิธีดำเนินการวิจัย ผลการวิจัย ข้อ 2 การตั้งชื่อเรื่องในการทำงานวิจัย ควรเป็นลักษณะใด การตั้งชื่อเรื่องในการทำงานวิจัย ควรเป็นลักษณะใด กอไก่ ใช้ภาษาที่ง่าย มีความหมายเฉพาะ ขอไข่ ควรตั้งชื่อเรื่องงานวิจัยให้ยาว เพื่อสื่อความหมายของเรื่อง
คอควาย ตั้งชื่อให้ครอบคลุมเนื้อเรื่องที่ศึกษา โดยใช้ข้อความที่ชัดเจน ซับซ้อน
งองู ใช้ชื่อเรื่องที่สั้น กระทัดรัด เน้นการสื่อความหมายแบบมีนัยยะสำคัญ ข้อ 3 ในการเขียนหลักการและเหตุผลของการทำวิจัย ผู้วิจัยควรคำนึงถึงเรื่องใด กอไก่ ความคิดริเริ่มก่อนลงมือทำการวิจัย ขอไข่ อธิบายให้กระจ่างชัดว่าทำไมต้องทำงานวิจัย ทำเพื่ออะไร คอควาย อธิบายหลักความเป็นมา ปัญหา และสภาพทั่วไปแบบกว้างๆ งองู กล่าวถึงปัญหา สภาพโดยรวม โดยใช้ภาษาที่ซับซ้อนและใช้ศัพท์เฉพาะ ข้อ 4 ข้อใดไม่ใช่หลักการและเหตุผลในการเขียนงานวิจัย กอไก่ สาเหตุของปัญหา ขอไข่ ที่มาและความสำคัญ คอควาย แนวทางการแก้ปัญหา งองู สรุปที่มาและความสำคัญโดยการสัมภาษณ์ ข้อ 5 ข้อใดไม่ใช่หลักการเขียนวัตถุประสงค์การวิจัย ข้อใดไม่ใช่หลักการเขียนวัตถุประสงค์ของการวิจัย กอไก่ ต้องสอดคล้องกับสภาพปัญหาและชื่อเรื่อง ขอไข่ ครอบคลุมสิ่งที่ต้องการศึกษาและตัวแปร คอควาย สามารถกำหนดรูปแบบการวิจัย ตั้งสมมติฐานได้ งองู ต้องระบุสิ่งที่ต้องการศึกษา ตัวแปรและกลุ่มที่ได้รับประโยชน์ หลังจากที่นักศึกษาได้ทราบถึงความหมายและประโยชน์ของการวิจัยอย่างง่ายกันมาแล้วในวันนี้ เรามาเรียนรู้ขั้นตอนการทำวิจัยอย่างง่ายกันนะคะ ดูซิว่าจะมีขั้นตอนที่ยาก ง่ายอย่างไร โดยทั่วไปการวิจัยอย่างง่าย มีขั้นตอนที่เขียนเป็นแผนภูมิได้คือ ขั้นตอนแรก คำถามที่ต้องการคำตอบคืออะไร ขั้นตอนที่2วิธีการหาคำตอบที่ต้องการรู้ทำอย่างไร ขั้นตอนที่3รายงานผลและการหาคำตอบ ครูจะอธิบายเพื่อให้นักศึกษาเข้าใจทีละ ข้อดังนี้นะคะ ขั้นตอนแรก เป็นการตั้งคำถามที่ต้องการคำตอบ คำถามที่ต้องการคำตอบคือ เป็นขั้นตอนที่สำคัญมาก เพราะการวิจัยจะเริ่มต้นจากปัญหา ความสนใจ ความต้องการหาคำตอบในเรื่องใดเรื่องหนึ่งของผู้วิจัยเอง สำหรับขั้นตอนที่2เป็นวิธีการหาคำตอบที่ต้องการรู้ ขั้นตอนนี้ ผู้วิจัยต้องแสดงว่า จะมีแนวทางหรือวิธีการหาคำตอบอย่างไรบ้าง โดยต้องเขียนรายละเอียดให้ผู้อ่านมองเห็นภาพรวมของการดำเนินการวิจัยทั้งหมด ขั้นตอนที่3เป็นการรายงานผลและการหาคำตอบ เป็นขั้นตอนสุดท้าย เมื่อได้รับคำตอบจากการวิจัยแล้ว นำมาเขียนเป็นรายงานให้ผู้อื่นทราบว่า ทำไมจึงสนใจทำวิจัยเรื่องนั้นๆมีวิธีการทำวิจัยอย่างไร และผลที่ได้จากการทำวิจัยเป็นอย่างไร การทำวิจัยทั้ง3ขั้นตอน มีรายละเอียดและวิธีการดำเนินการดังต่อไปนี้ คำถามที่ต้องการคำตอบคืออะไร เป็นขั้นตอนแรกของการวิจัยที่ผู้วิจัยต้องตอบให้ได้ว่า อยากรู้อะไร มีปัญหาข้อสงสัยอะไร เรียกว่าเป็นคำถามการวิจัย เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างคำถามการวิจัยให้นักศึกษาได้เรียนรู้ กันนะคะ อย่าลืมนะคะว่าการวิจัยคืออะไร คือการหาคำตอบที่สงสัยอยากรู้อย่างเป็นระบบนะคะ เช่น อาหารประเภทใดที่วัยรุ่นชอบทาน วัยรุ่นใช้เวลาว่างทำอะไร ครู ที่วัยรุ่นชอบเป็นอย่างไร ผักชีเจริญเติบโตได้ดีในดินชนิดใด สำหรับที่มาของคำถามการวิจัยนั้น ได้มาจากปัญหา ข้อสงสัย ข้อข้องใจ ความสนใจของผู้วิจัยเอง หรือได้มาจากการพูดคุย กับผู้อื่นแล้วเกิดประเด็นคำถาม หรือได้จากการศึกษาค้นคว้าอ่านหนังสือ แล้วเกิดความสนใจที่จะหาคำตอบให้ได้ ให้หายข้อสงสัยหายข้อข้องใจกันไปเลย เอาล่ะค่ะ ครูมีกิจกรรมให้นักศึกษาได้ลองฝึกตั้งคำถามการวิจัย โดยให้นักศึกษาเขียนคำถาม ตามความสงสัยอยากรู้ของตนเอง จำนวน 3 คำถาม ดีไหมคะ แล้วเราลองถามเพื่อนๆข้างๆดูว่า ข้อสงสัยของเพื่อน เหมือนกับ เราหรือไม่ ในประเด็นของครูสงสัยว่าผักบุ้งที่ชอบทานนั้นเจริญเติบโตได้ดีในดินชนิดใด ระหว่างดินทรายกับดินเหนียว ตัวอย่างคำถาม ผู้เรียนสงสัยว่า ผักบุ้งที่ชอบทานนั้น จะเจริญเติบโตได้ดี ในดินชนิดใดระหว่างดินทรายกับดินเหนียว จากคำถามที่ครูให้นักศึกษาฝึก จะเห็นได้ว่า นักศึกษามีความสงสัย อยากรู้ ที่แตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะ สำหรับวิธีการหาคำตอบที่ต้องการรู้ทำอย่างไร มาดูกันค่ะ เมื่อผู้วิจัยมีคำถามการวิจัยแล้ว ขั้นตอนต่อไปผู้วิจัยต้องเขียนแสดงให้เห็นว่า จะมีแนวทางหรือวิธีการหาคำตอบ ในเรื่องที่สนใจหรืออยากรู้อย่างไร โดยเขียนรายละเอียดให้ครอบคลุมเนื้อหา มีหัวข้อดังต่อไปนี้ ข้อ 1 จะทำวิจัยเรื่องอะไร ให้นึกถึงข้อสงสัยที่เราต้องการรู้ คือชื่อเรื่องที่วิจัยนะคะ ข้อ 2 ทำไมจึงทำเรื่องนี้ เพื่อตอบปัญหาตอบข้อสงสัย ก็คือเหตุผลที่สนใจทำวิจัยเรื่องนี้คืออะไร ข้อ 3 อยากรู้อะไรบ้างจากการวิจัย คือวัตถุประสงค์ของการวิจัยนะคะ ข้อ 4 มีวิธีการขั้นตอนการวิจัยอย่างไร อธิบายรายละเอียดของการดำเนินงานวิจัย ระยะเวลาแผนการดำเนินงานให้ละเอียด ข้อ 5 ประโยชน์ที่ได้จากการวิจัยคืออะไร ประโยชน์ของการวิจัยสำหรับผู้ทำวิจัยเองและประโยชน์ของการวิจัยสำหรับ ผู้อื่นหน่วยงานสังคมและชุมชน รายงานผลและการหาคำตอบ เป็นขั้นตอนสุดท้ายของการวิจัยค่ะ เมื่อทำวิจัยเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรียกว่า เป็นรายงานการวิจัย เขียนเพื่อให้ผู้อ่านเข้าใจถึงเหตุผลที่ทำวิจัย สิ่งที่อยากรู้ในการทำวิจัย วิธีการ ขั้นตอนของการทำวิจัยและผลการวิจัย
สำหรับความหมายของการวิจัยนะคะ การวิจัยหมายถึงการแสวงหาความรู้ ข้อเท็จจริง ตามระเบียบวิธีการทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งมีทั้งหมด 5 ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกคือการวิเคราะห์ปัญหา ขั้นตอนที่ 2 คือการตั้งสมมุติฐาน ขั้นตอนที่ 3 การเก็บรวบรวมข้อมูล ขั้นตอนที่ 4 การวิเคราะห์ข้อมูล และขั้นตอนสุดท้ายคือการสรุปผลนะคะ สำหรับจุดมุ่งหมายของการทำวิจัยนะคะ โดยหลักๆแล้วเนี่ยก็จะมีจุดมุ่งหมายอยู่ 3 ข้อ ข้อที่ 1 ก็เพื่อแก้ปัญหานะคะ ข้อที่ 2 สร้างทฤษฎี และข้อที่ 3 ก็คือการพิสูจน์ทฤษฎีค่ะ ลักษณะที่ไม่ใช่การวิจัยนะคะ ถ้าหากว่าเราไปศึกษาเอกสารตำราวารสาร และนำข้อความต่างๆนั้นมาตัดต่อกัน แบบนี้เราถือว่ายังไม่ใช่การวิจัยนะคะ หรือนั่งคิดแล้วได้คำตอบ ก็ถือว่าไม่ใช่การวิจัยนะคะ เพราะเป็นการค้นพบไม่มีระบบและวิธีการ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้โดยไม่ตั้งใจนะคะ และการรวบรวมข้อมูลและนำข้อมูลเนี่ยมาเข้าตาราง อาจจะเป็นประโยชน์แต่ว่ายังไม่ใช่การวิจัยค่ะ สำหรับรูปแบบของการวิจัยนะคะ โดยภาพรวมเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด 4 อย่างที่เราต้องตั้งคำถามนะคะ แล้วก็คอยตอบคำถามให้กับตัวเราเอง step แรกหรือว่าขั้นตอนแรกเลยเนี่ยเราต้องมีหัวข้อก่อนนะคะ ซึ่งหัวข้อเนี่ยต้องมีสาระทำได้ น่าสนใจ ให้ประโยชน์ เหมาะสม คือต้องตั้งคำถามต่อตัวเราเองนะคะว่าจะทำเรื่องอะไรค่ะ ต่อมานะคะเราก็ต้องมีวัตถุประสงค์นะคะ ซึ่งในการทำวัตถุประสงค์เนี่ยก็เป็นการตอบคำถามสำหรับตัวเราเองว่าทำทำไมนะคะ วัตถุประสงค์จะต้องมีความชัดเจน เหมาะสม ครอบคลุมนะคะ ต่อมานะคะเราก็ต้องมีวิธีการค่ะ ซึ่งวิธีการเนี่ยจะเป็นการตอบคำถามนะคะ ว่าเราจะทำอย่างไร ที่ไหน เมื่อไหร่ กับใครนะคะโดยวิธีการเนี่ยจะต้องระบุถึงประเภทของการวิจัย กรอบแนวคิด กลุ่มตัวอย่าง การเก็บข้อมูล เครื่องมือ การวิเคราะห์ และก็ขั้นตอนในการทำวิจัยค่ะ และสุดท้ายนะคะ เมื่อเราได้ข้อมูลต่างๆมาแล้ว เราต้องมีการรายงานผลนะคะ เพื่อระบุว่าผลคืออะไร โดยการสรุปผลแล้วก็อภิปรายผลและรวมไปถึงข้อเสนอแนะด้วยนะคะสำหรับการกำหนดประเด็นปัญหาการวิจัยนะคะ ปัญหาของการวิจัยหมายถึงสิ่งที่เกิดจากความสงสัย ความอยากรู้ หรืออยากค้นหา ที่จะแก้ไขได้ถูกต้อง หรืออาจจะเป็นข้อสงสัยทางด้านทฤษฎี หลักการที่มีอยู่ แนวทาง แล้วก็วิธีการที่ปฏิบัติเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ได้นะคะโดยแนวทางการเลือกปัญหาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบอยู่ 3 ส่วนนะคะ ส่วนแรกนั่นก็คือผู้วิจัยค่ะ ผู้วิจัยต้องมีความสนใจแล้วก็มีความรู้ความสามารถนะคะ ส่วนที่ 2 ก็คือประโยชน์ของงานที่จะเกิดขึ้นนะคะสำหรับปัญหาที่เราเลือกนะคะ ต้องมีความเป็นไปได้นะคะ มีความชัดเจนมีความสำคัญ และที่สำคัญนะคะคือไม่เกี่ยวข้องกับการผิดจริยธรรมและคุณธรรมด้วยนะคะสำหรับการเลือกหัวข้อนะคะ ประการแรกค่ะ เราต้องเลือกหัวข้อที่มีความทันสมัยนะคะ สอดคล้องกับสาขาหรือว่าหลักสูตร เหมาะสมกับเวลา มีแหล่งข้อมูลที่จะทำการเก็บรวบรวมข้อมูลและให้ข้อมูลนะคะ และที่สำคัญก็คือผู้วิจัยนะคะ ต้องมีความสนใจอยากรู้จริงๆ มีความมั่นใจในวิธีการวิจัย และมีผลกระทบต่อจริยธรรมหรือไม่ สำหรับการตั้งคำถามการวิจัยนะคะ หลังจากที่เราเลือกหัวข้อแล้ว เราต้องมีการตั้งคำถามการวิจัย หรือว่า research question นะคะ ซึ่งคำถามการวิจัยเนี่ย ก็จะเป็นข้อความที่เป็นประโยคคำถาม ที่แสดงให้เห็นนะคะ ถึงสิ่งที่ผู้วิจัยเนี่ยต้องการหาคำตอบ โดยการเขียนเนี่ยสามารถเขียนได้ 3 ลักษณะค่ะ คือประเด็นคำถามเชิงพรรณนานะคะ ประเด็นคำถามเชิงความสัมพันธ์ และประเด็นคำถามเชิงเปรียบเทียบนะคะ
เพื่อพิสูจน์ว่านักศึกษาเข้าใจดีแค่ไหน เรามาทำแบบทดสอบหลังเรียนกันค่ะ แบบทดสอบมีจำนวน 5 ข้อ มีตัวเลือกให้นักศึกษาเลือกทำ เลือกข้อที่ถูกที่สุดเพียงข้อเดียว นักศึกษาพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ แบบทดสอบหลังเรียน ข้อที่ 1 ข้อใดเป็นขั้นตอนในการทำการวิจัย ข้อใดเป็นขั้นตอนในการทำงานวิจัย กอไก่ วิธีดำเนินการวิจัย ชื่อเรื่องวิจัย ชื่อผู้วิจัย เหตุผลที่ทำวิจัย ผลการวิจัย ขอไข่ เหตุผลที่ทำวิจัย วิธีดำเนินการวิจัย เหตุผลที่ทำวิจัย ผลการวิจัย ชื่อผู้วิจัย คอควาย ชื่อผู้วิจัย ชื่อเรื่องวิจัย วิธีดำเนินการวิจัย เหตุผลที่ทำวิจัย ผลการวิจัย งองู ชื่อเรื่องวิจัย ชื่อผู้วิจัย เหตุผลที่ทำวิจัย วิธีดำเนินการวิจัย ผลการวิจัย ข้อ 2 การตั้งชื่อเรื่องในการทำงานวิจัย ควรเป็นลักษณะใด การตั้งชื่อเรื่องในการทำงานวิจัย ควรเป็นลักษณะใด กอไก่ ใช้ภาษาที่ง่าย มีความหมายเฉพาะ ขอไข่ ควรตั้งชื่อเรื่องงานวิจัยให้ยาว เพื่อสื่อสารความหมายของเรื่อง คอควาย ตั้งชื่อให้ครอบคลุมเนื้อเรื่องที่ศึกษา โดยใช้ข้อความที่ชัดเจน ซับซ้อน งองู ใช้ชื่อเรื่องที่สั้น กระทัดรัด เน้นการสื่อความหมายแบบมีนัยสำคัญ ข้อ 3 ในการเขียนหลักการและเหตุผลของการทำวิจัย ผู้วิจัยควรคำนึงถึงเรื่องใด กอไก่ ความคิดได้เริ่มก่อนลงมือทำการวิจัย ขอไข่ อธิบายให้กระจ่างชัดว่าทำไมต้องทำงานวิจัย ทำเพื่ออะไร คอควาย อธิบายหลักความเป็นมา ปัญหา และสภาพทั่วไปแบบกว้างๆ งองู กล่าวถึงปัญหา สภาพโดยรวม โดยใช้ภาษาที่ซับซ้อนและใช้ศัพท์เฉพาะ ข้อ 4 ข้อใดไม่ใช่หลักการและเหตุผลในการเขียนงานวิจัย ข้อใดไม่ใช่หลักการและเหตุผลในการเขียนงานวิจัย กอไก่ สาเหตุของปัญหา ขอไข่ ที่มาและความสำคัญ คอควาย แนวทางการแก้ปัญหา งองู สรุปที่มาและความสำคัญโดยการสัมภาษณ์ ข้อ 5 ข้อใดไม่ใช่หลักการเขียนวัตถุประสงค์การวิจัย ข้อใดไม่ใช่หลักการเขียนวัตถุประสงค์การวิจัย กอไก่ ต้องสอดคล้องกับสภาพปัญหาและชื่อเรื่อง ขอไข่ ครอบคลุมสิ่งที่ต้องการศึกษาและตัวแปร คอควาย สามารถกำหนดรูปแบบการวิจัย ตั้งสมมติฐานได้ งองู ต้องระบุสิ่งที่ต้องการศึกษา ตัวแปร และกลุ่มที่ได้รับประโยชน์ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าตัวเองทำแบบทดสอบหลังเรียน ได้กี่ข้อ งั้นเรามาเฉลยพร้อมกันเลยนะคะ ข้อ 1 ข้อใดเป็นขั้นตอนในการทำงานวิจัย คำตอบที่ถูกต้องคือ ข้ององูค่ะ ชื่อเรื่องวิจัย ชื่อผู้วิจัย เหตุผลที่ทำวิจัย วิธีดำเนินการวิจัย ผลการวิจัยค่ะ ข้อ 2 การตั้งชื่อเรื่องในการทำงานวิจัยควรเป็นลักษณะใด ข้อไหนถูกดีคะ กอไก่ถูกต้องค่ะ กอไก่ใช้ภาษาที่ง่าย มีความหมายเฉพาะ ถูกไหมคะ ข้อ 3 ในการเขียนหลักการและเหตุผลของการทำวิจัย ผู้วิจัยควรคำนึงถึงเรื่องใด
ก ไก่ ความคิดริเริ่มก่อนลงมือทำการวิจัย
ข้อที่ 4 ข้อใดไม่ใช่หลักการและเหตุผลในการเขียนงานวิจัย ข้อที่ถูกต้องคือกอไก่ สรุปที่มาและความสำคัญโดยการสัมภาษณ์ค่ะ ข้อสุดท้ายข้อ 5 ข้อใดไม่ใช่หลักการเขียนวัตถุประสงค์การวิจัย กอไก่เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ต้องระบุสิ่งที่ต้องการศึกษาตัวแปรและกลุ่มที่ได้รับประโยชน์ เป็นอย่างไรบ้างคะนักศึกษา ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ในเรื่องการทำวิจัยอย่างไร เมื่อเราทราบขั้นตอนทั้ง3ขั้นตอน คำถามที่ต้องการคำตอบคืออะไร วิธีการหาคำตอบที่ต้องการรู้ทำอย่างไร รายงานผลและการหาคำตอบ ทั้ง3ขั้นตอนนี้ จะเป็นแนวทางในการเขียนรายงานการวิจัย เอาล่ะค่ะ สำหรับการสอนในครั้งนี้ ต้องขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ก่อนขอขอบคุณนักศึกษาที่น่ารักทุกคนที่ตั้งใจเรียนรู้ในวันนี้ แล้วพบกันใหม่นะคะในตอนต่อไปสวัสดีค่ะ